สวัสดีเพื่อนๆสายปลาช่อนบ่อทุกท่าน เช้านี้ที่เคหะบางพลีนะครับก็นานๆทีนะที่จะมาตกปลาช่อนบ่อ นะ ก็เป็นการตกปลาอีกแนวหนึ่งนะครับที่เห็นผมบ่อยๆก็คือจะไปตกแถวชายคลองนะครับอันนั้นก็จะเรียกว่าแนว street นะครับสาย street นะแต่ว่าอันนี้ก็คือแนวปลาขังนะครับเป็นปลาช่อนบ่อนะเสน่ห์มันก็แตกต่างกันสำหรับสาย street นี่ผมคิดว่าปลากัดง่าย นะที่เดินตามคลองเนี่ยคือปลาลงไปนี่มันพร้อมกัดอยู่แล้วนะครับปลากัดง่ายนะครับแต่เรื่องการตี skill ต้องใช้สูง นะครับแต่ปลากัดง่ายแน่นอน <laughs> นะฟันธงนะแต่สำหรับปลาช่อนบ่อนะครับคิดว่าต้องใช้ skill ในการเล่นเหยื่อสูงนะปลาถึงจะกัด นะแต่ skill การตีนี่คือสบายๆนะครับมันเป็นบ่อโล่งๆนะเห็นไหมเสน่ห์มันแตกต่างกันและก็เสน่ห์ของมันอีกอย่างหนึ่งนะครับของปลาช่อนบ่อนะก็คือว่าเราจะรวมตัวมาพบปะพูดคุยนะครับแลกเปลี่ยนมานั่งคุยชิวๆมันก็เป็นอีกสายหนึ่งนะครับที่ว่าโอ้โหเหมาะมากนะครับสำหรับ คนที่แบบหาที่ไปไหนยากนะครับเวลาจำกัดนะครับเพราะว่ามันมีการนัดแนะที่ชัดเจนนะครับแต่ก็ต้องมีค่าบ่อนะครับเพราะว่าตกฟรีๆก็คงไม่ให้ตกนะ อ่ะก็เดี๋ยวไปดูกันนะครับตอนเช้า open เลยนะครับจะใช้ได้ทุกเหยื่อเลยนะครับกระดีปลายางหัวจิก นู่นนั่นนี่คือ open เลยนะครับเราจะหาปลาก่อนแล้วเดี๋ยวหลังจากหาปลาเสร็จนะครับสัก 10 โมงเดี๋ยวเราจะมาแข่งขันนะครับกิจกรรมเท็กซัสล้วนๆอ่ะเดี๋ยวไปดูกันกด subscribe นี่เริ่มตกแล้วนะครับนี่ยังไม่7 โมงนะเพราะว่าคนเขาพร้อมแล้ว นะครับคนเดินเข้ามาหมดเลยนะผมเดินเข้ามาไกลนะครับแทบจะเป็นกิโลนะมาเข้าบ่อนี้นะ
กูยังไม่เกี่ยวเหยื่อเลย
นะก็ว่าจะแนะนำนะครับสำหรับมือใหม่นะว่าจะใช้อะไรบ้างนะตอนนี้ไม่ทันแล้วนะ พกคันสปรินต์มานะครับสัก1คันนะครับเอาแบบคันแบบ ยาวๆเลยอะ ถ้าแบบไปเป็นปลาบ่อใหญ่ๆนะปลาบ่อใหญ่ๆแบบนี้นะถ้าว่าเป็นคันสปรินต์มันจะได้เปรียบนะครับเพราะว่าเรื่องลม นะเรื่องลมเรื่องนู่นเรื่องนี่มันเยอะ นะที่มองไปนี่ยังไม่มีใครขึ้นนะ ก็ดูแล้วก็ ไม่ง่าย <laughs> ถ้าง่ายนี่ลงไปนี่ต้องงัดกันแล้วนะ ใช้ grip เบอร์0นะเห็นไหม เบอร์0นี่เขาเขียนว่า50 ปอนด์แล้วนะ50 ปอนด์นี่โอ้โหก็พอเพียงพอแล้วนะแข็ง นะบ่อปลามันก็ ปลาช่อนบ่อเต็มที่ผมว่า โลนึงอะไรเงี้ยใหญ่ๆนะโลนึงโลครึ่ง นะสบายๆอยู่แล้วก็เดี๋ยวใช้เป็นตัวนี้ก่อนนะฮิโต้นะครับสีเขียวตองนะเช้าๆสีแบบแจ้งๆสว่างๆเลยนะมีใบสปรินล่างด้วยนะเห็นไหม หัว5 กรัมนะครับนะหัวจิกอิโต้นะครับผมเพื่อไปพ่นสีมา เพราะว่ามันแบบสนิมขึ้นนะ <laughs> ก็ใช้เป็นรอกชุดตกหมึกนะครับ นะ ที่ใกล้ๆนี่แหละ นะเซตเบรกให้พอตึงนะครับก็คือวัดโชะเลยนะ ไม่ต้องปรับเพิ่มเลยนะ <coughs> ให้มันเหมาะกับ ขนาดของคัน โอ้ยเลน <laughs> เลนเต็มรอบ ดูนะน้ำลึกหรือเปล่านะ สเต็ปแรกนี่คือผมก็จะกอแบบ กอเช็คระยะน้ำก่อนเลยนะแบบ ช้าๆ
เงียบอยู่เงียบอยู่ อะไรเนี่ย
ช้าๆนะ <coughs> ดูก่อนนะว่ามันลึกหรือเปล่านะ โอ้ไม่ลึกไม่ลึกหัว5 กรัมนะ น้ำไม่ลึกนะมันเป็นบ่อเลี้ยงปลานะครับ บ่อเลี้ยงปลาเบญจพรรณ
โดนแล้วนะโดนแล้วโดนแล้วโดน
เฮ้ยฝั่งนู้นขึ้นแล้วนะ
ฝั่งนู้นขึ้นแล้ว
ขึ้นแล้วนะ ไม่รู้ได้จากอะไรนะ
อ้าวรูดเรียบร้อย
ไม่รู้ได้จากอะไรนะไม่รู้ได้จากกระดี่หรือว่าปลายางไอ้ฝั่งนู้นขึ้นแล้วล่ะนู่นน่ะเยอะกัน2 คนแล้วนะ ดูนะฝั่งตรงข้ามนะ นี่เริ่มแล้วนะ เริ่มไปสักพักใหญ่เลยนะเพิ่งเห็นคนเยอะปลานะเอาหลุด <laughs> เฮ้ย
เอ้า สองตัวละ
น้ำไม่ลึกนะครับก็คือกอเร็วกว่าเดิมได้หน่อยนึงนะ ไอ้ที่กระดกกระดกนี่คือให้มันพ้นเนินนะ <laughs> ติดเนิน ดูนะว่าใบสปรินมันโอเคหรือเปล่านะ ถ้าใบสปรินไม่โอเคเดี๋ยวผมถอดเลยนะ รู้สึกว่าแบบ สายไม่โอเคนี่ต้องถอดนะ ใบสปรินผมเป็นใบสปรินกบนะ <laughs> กบยางนี่แหละ <laughs> อย่างช่วย ปลาเปล่าอ่ะช่อนป่ะล่ะ โหแต่ช่อนนี่แม่งไม่ธรรมดานะเนี่ยบอกเลย นะ ก็เดี๋ยวกอปลายางไปก่อนนะช่วงเช้าคือเดี๋ยวกอปลายางมั่งเปลี่ยนก็ดีมั่งนู่นนั่นนี่มั่งก็คือหาไปก่อนนะ หาตัว ถ้าโดนนะ <laughs> เปลี่ยนเป็นกระดีเหล็กนะครับนะ ผมเห็นคนที่เยอะเขาใช้กระดีเหล็ก <laughs> ก็สังเกตจากการกอนะ คือเขากอมาแบบนี้เลยนะเนี่ยอย่างนี้เลยนะ กอแบบไม่ได้หยุดเลย นะถ้าเป็นเหยื่อชนิดอื่นนี่คือ มันต้องมียกมั่งนะมีหยุดมั่งมีอะไรมั่งนะ อันนี้แบบโอ้โห กอวืดยาวๆอย่างนี้นะกระดีแน่นอนนะกระดีเหล็ก เอากระดีจริงๆด้วยนะ หลุดพอดีเลย <laughs> แล้วโดนอีกแล้วนะ โอ้ไซส์ดีอ่ะ นี่ไซส์แบบ ตึงๆเลยนะหนูนะแล้วโดนอีกแล้วนะไซส์ใหญ่ด้วยนะ โอ้ใหญ่ว่ะ ฮะ
โดนยังอาจารย์โดนยัง
อุ้ยใหญ่ใหญ่ใหญ่ โอ้ยแล้วนี่ไม่ได้ผูกปากด้วยนะปลาแม่งเกือกออกทั่วเลยแก โอ้ยใหญ่ใหญ่จริงโอ้โหนี่มีจริงๆนะเนี่ย น่าจะถึงนะอ้วนด้วยแม่งอย่างหนาเนี่ย เฮ้ยกัดกระดียางอะ นี่บางเปลี่ยนเป็นกระดีเหล็กโดนเลยไหมแหลก
โดนละ
เฮ้ยกัดกระดีได้แล้ว
ได้ยัง ได้แล้วใช่ไหม
ได้ตัวไซส์เท่าไอตัว2แลบอ่ะ เนี่ยไม่ได้เปิดอีกแล้ว
ยา
ส่งด้วยอ่ะมันนินปะวะ
อันนี้หรือเปล่า
เฮ้ยมาง่ายเลยล่ะ วิ่งเข้าเหรอ
แบนป่ะแบนป่ะ
โอ้ยยาวดิ
เฮ้ยตัวใหญ่ดู
รับซ้อนบ้างหน่อยดิ
ตอนนี้
ฮะ
ทำให้ครับผม
นี่คันหมึกนะ อ่ะ ไม่ต้องห่วงนะมันไม่ใช่กระพงนะ แต่ ช้อนเป็นปะเนี่ย
ไว้ก่อนไว้ก่อนไว้ก่อนใจเย็นดิ
ให้ย้อนตูดดิ แกล้งหวังวะเนี่ย ดูตัวดิ แล้ว รู้ยังอ่ะ โอ้ย
เฮ้
นี่ปลาบ่อมันต้องงี้ปลาบ่อมันต้องไซส์นี้
ย
นะนี่โลเต็มแน่นอน ดูนะ
อุ้ยไซส์ศอก
โอ้
นี่มันปลาสองนี่หว่า
ย นี่โลเต็มแน่นอนนะคือไม่มีต่ำกว่าโลแน่นอนนะ
แต่ยังเล็กกว่าผมนะ
มันเล็กๆกว่าเล็กกว่าตรงนี้เห็นได้ชัดเลยนะและแม่งตัวน่าจะไปอีกครึ่งหนึ่งอะนะ
ยังใหญ่
นี่นะเสน่ห์ปลาบ่อนะครับก็คือว่าที่ตามหาคือความตึงนะและอ้วนๆเลยนะ ตัวที่2ผ่านกี้ตัวนี้นะครับทางยาวนะครับเพราะว่าเล่น ริมตลิ่งก็ใช้เท็กซัสนะครับแล้วจากทางไกลก็ เปลี่ยนเป็น เหยื่อปลาช่อนนะ กระดียาง แล้วคันนี่ <laughs> เหยื่อตีเกือบถึงฝั่งนู้นนะตะกี้นะ ยกปึ๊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 กนะเนี่ยอย่างนี้นะ มันจะถ่ายให้เห็นช็อตเต็มๆนี่มันโอ้โหยากมากนะครับ นะทั้งแบตทั้งเมมนี่ ไม่น่าจะเพียงพอนะ อ่ะก็ลุ้นเอานะถ้าว่าจังหวะโดนนะครับ ก็จะเห็นแบบเร้าใจนะอยู่งี้นะอย่างนี้นะ ลงยก ลง คือยกให้มันดืดปล่อยดืดปล่อยนะ สำหรับเหยื่อกระดียาง นะเพราะกระดียางนี่ <laughs> ตัวมันใหญ่นะถ้ากอมาเฉยๆนี่ไม่สายนะต้องกอเร็วมากนะถึงจะสาย แต่ถ้ายกตกยกตกงี้นี่คือ สั่นนะครับตอนยกเงี้ยวืดปล่อย ปล่อยก็กอวืดปล่อยกอ วืดอย่างนี้นะครับสเต็ปมีแค่นี้นะสำหรับ ตัวที่ได้ตะกี้นะ อันนี้ปลาแน่นอน แบบ สะเทือนมือ
ตีโคตรไกลเลยอ่ะ
ไก่ยิบหายนู่นนะนู่นเกือบตลิ่งฝั่งนู้นนะ
ไกลมาก ตีไม่ถึงอ่ะ
ไม่มีทางฮะถ้าว่าไม่ใช้สปรินต์ยาวๆนะ โอ้ชื่อแล้วกัดแบบ คือใช่อ่ะ
ทำไม
เฮ้ยถือสวิงเลย
แบนๆน่ะ
ถือสวิงเลย
เฮ้ยปากเบลเลอร์เลย
ใหญ่ใหญ่มาก ตัวนี้น่าจะมีโลกว่านะ คือปลาเล็กบางตกไม่เป็นอยู่แล้วอ่ะ
เอ้ย
ร้อยเลยเดี๋ยวขึ้นให้ อย่ารีว่าเลยเสียวหลุดนะหลุดแล้วมันเสียดายนะตัวมัน ไซส์แต่ละตัวนะ
น่าจะประมาณเกือบโล
นี่ไงแรปนี่ ยังไม่ผ่านโปรการช้อนนั่นเนี่ย <laughs> มายันตะหวิงไงนะ
ไม่ออกอีก
เรียบร้อยแล้ว
ตายอยู่ตายอยู่ เมื่อกี้ที่เข้าแล้วนะ
เอาแล้ว ไม่ต้อง
อุ้ย
เรียน การช้อนอีก เล็กกว่าเดิมหน่อยละ2 แต้มแล้วนะ ไม่ไปแล้วบางวนอยู่ตรงนี้แหละ โอ้แล้วมันเย็บสองอย่างอ่ะหลุดยากแป๊บโดนแล้ว โอ้ไซโลไซโลไซโล ไซส์แม่งตึงๆเลยนะ แม่งส่งกระดี่ยาง เข้า3ทางฮะ
โอ้ย
โอ้โห
อุ้ยโคตรใหญ่วะเนี่ย
เชี่ย แต่ละตัว
อุ้ย
ระวังกระโดด เฮ้ยพอกัน พอกับไอตัวบังด้วย ไอเล็กกับไอตัวแรกด้วยนี่ก็5 โมงเช้า ครับ5 โมงเช้าทางบ่อเขาก็มีเดินขายข้าวนะครับเพราะบ่อมันใหญ่ นะเขาก็ทำมาเลยนะครับแล้วก็เดินถามเขาจะเอาไหม กินข้าวกลางแสงแดดนะ วันนี้แดดก็ร้อน นะฝั่งนี้ไม่มีต้นไม้เลย ถ้าเดี๋ยวฝั่งนู้นมีต้นไม้โอ้โหพลาดเลยนะ เห็นไหม ฝั่งนี้นี่แบบโอ้โหโล้นๆเลย แดดออกแล้วด้วย ก็เดี๋ยวตามลุ้นกันนะครับเอานี้เติมพลังก่อนนะครับจะได้มีแรงในการแข่งขันเท็กซัส นะฮะลงขันกันใครจะได้ที่หนึ่งตามลุ้นกันกด Subscribe ถึงเวลาอันสมควรแล้วนะครับศึกแห่งศักดิ์ศรี ตัวแทนจากหมู่เกาะแฟโร
ครับผม
นะอันนี้ตัวแทนจาก โคตรหมาน Channel นะอันนี้ตัวแทนจาก
โคตรหมาน Channel ครับผม
Fisherman Friend
ครับผม
ผมตัวแทนจากเทือกเขาอีโต้
นี่ครับ
<laughs> ส่งเข้าประกวด นี่นะเราจะเล่นสไตล์เท็กซัสล้วนๆ
เซ็กซัสริกนะครับผม
นะครับต่อสายหน้าได้
ต่อสายหน้าได้ครับอันนี้ฟรีสไตล์ให้เลยครับ
นะ สไตล์แต่ว่าให้เข้าตะเบ็ดกับตะกั่วเท็กซัส
ใช่ครับผม
คือชนะนี่คือได้ขยี้ด้วยได้ตังค์ด้วย
ใช่ครับแน่นอน นี่
นี่แหละที่ต้องการ
นี่ครับใช่ครับ
อันนี้เงินรางวัลนะครับ แล้วก็จะมีเหยื่อยางอีโต้นะครับ2 แพ็ค
ครับผม
นะก็คือเอามาเป็นน้ำจิ้ม นะเอาไว้ใส่ตู้นะอย่าใช้
ได้
มีคุณค่าทางใจมากเลย
เปล่าแบบเดี๋ยวมันเวลาหมดแล้วมันไม่มีขาย
อ๋อมันหายากมันหายาก
อาจจะใส่กล่องไว้ก็ปลากินแล้ว
ครับผม
ในปลาบ่อคือเรามารวมตัวกันเพื่อทำกิจกรรมนะครับถ้าว่าใครมีก๊วนมีหลายคนโอ้โหสนุกเริ่มเลยนะครับอย่างเป็นทางการ นะนี่นะใส่ถุงมือแล้วเอาจริง นะ <laughs> ถุงมือเอามาอย่าง เอามานะรู้ด้วยนะว่าเอามานะ แต่ปล่อยแบบโอ้โหให้มือดำไปแล้วเพิ่งจะใส่ <laughs> ใส่ตอนกินข้าวนะตะกี้ไม่ไหวร้อน ตอนตกปลาไม่ใส่นะตะกี้นะ ไม่รู้นะไม่ค่อยชอบนะใส่ถุงมือนะมันแบบ ยังหาถุงมือที่ถูกใจไม่ได้นะ อยากได้ที่มันแบบแนบเนื้อไปเลยอ่ะเหมือนแบบ แค่ปกคลุม UV อะไรเงี้ยแต่ว่ามันไม่หนาอะไรเงี้ยอันนี้มันจะหนานะเห็นไหม พวกตามมือนะ เวลากุมกับปลอกอะไรเงี้ยผมไม่ถนัดเท่าไหร่นะ ก็คือไม่ชินนั่นแหละ <laughs> ไม่ได้มันโปเป็นโปไม่ได้นะไม่ใส่ถุงมือนะ <laughs> อยากเป็นโปต้องใส่ถุงมือนะอ่ะเริ่มเลยนะครับเท็กซัส นะครับทุกตัวต่อจากนี้มีความหมายนะ หมายถึง ศักดิ์ศรีนะครับ ศักดิ์ศรีในกลุ่มนะ <laughs> เวลาขยี้กันจะได้แบบ เมามันนะถ้าเรามีดีกรีอะไรอย่างนี้ จะพูดอะไรก็ได้นะ อ่ะเดี๋ยวดูกันนะครับบ่ายสามนะครับจบนะ บ่ายสามจบเกม อ่ะหาตัวแรกให้เจอก่อน ก็จะเป็น feel นี้นะก็คือยกยกดกดกมั่งนะครับแล้วเดี๋ยวเปลี่ยนตะกั่วตอนนี้ผมใช้ 1.8 นะ เพราะว่าน้ำมันไม่ลึกนะ ก็กะแบบแตะผิวแล้วก็อย่างนี้มาเลยนะ คือไม่เลื้อยช้านะครับผมจะกระดกกระดกกระดกมาแบบ ต่อเนื่องอ่ะ ประมาณนั้น ลูกปลาแบบแตะหน้าดินแตะหน้าดินมาอย่างนี้นะ เพราะว่าผมใช้อีโต้นะครับเป็นหางปลา นะไม่ใช่ทรงหนอนนะถ้าทรงหนอนก็จะเลื้อยๆหน่อยนะกระดึบกระดึบ โอ้โหจานหลงของจริงว่ะ เฮ้ยแต้มแรกมาแล้วนะได้จากหนอนด้วนตะกี้แหละ โอ้สุดยอดเลยอ่ะ ของจริงว่ะ นี่นะถ้าครึ่งโลได้นะ
ไม่ถึงครับ
นี่ได้จากหนอนด้วนจริงด้วยนะ โอ้ย ตะโกยกรัมแล้วนะเนี่ย5เหรอ
3ครับ
3เหรอ
ช่วงนี้น้ำตื้น โคลนน้อย ใช้3 กรัม
โอ้สงสัยจะ
ดีที่ขัง
ไม่รู้นะตรงนู้นแล้ว ครับตรงนู้นเลยอ่ะ
อ๋ออยู่นู่นเลยเหรอ
ครับตรงสองคนนั้นนะ ก่อนถึงอ่ะ ได้ตรงไหนข้างหลังเลยเหรอครับ
เนี่ยครับเลยล่มไปอ่ะตรงออโต้
โอ้ยอด โอ้โหแป๊บเดียวนะ เพิ่งเข้าสมัครร่วมแข่งขันตะกี้นะ แม่งของจริงเหรอ นะหนอนด้วนด้วยนะไม่มีหางนะครับ เป็นอะไรอ่ะ สีดำนะ คือแทบจะ โอ้โห เพิ่งเคยเห็นนะ ไอเรานี่แบบว่าพะวงจะแบบให้มีหางพิ้วๆน่ากินน่ากินอะไรเงี้ย แกไม่มีหางจัง <laughs> ของจริงของจริง อ่ะอีก2 นาทีนะครับ2 นาทีหน่อยๆนะ ก็เดี๋ยวถ้าถึง3 โมงนะครับก็จะเอาขึ้นนะเอาขึ้นแล้วก็ให้ตี พร้อมกันนะครับคนละไม้ถ้าถึงฝั่งคือจบนะครับสำหรับ
เดี๋ยวสุดท้ายได้ขอแบบนานๆเลยเดี๋ยว
การแข่งขันเท็กซัส นะเพราะคู่ขี้สูสีมากนะเพราะแต้มตอนนี้ผู้นำ1 แต้มเท่านั้นนะครับใครขึ้นตอนนี้คือ
ชนะเลย
ชนะเลยนะ ขึ้นตัวสุดท้ายนะครับ ถ้าคนที่ได้ตัวหนึ่งขึ้นอีกก็จบนะเป็นเอกฉันท์ อีกครึ่งนาที นี่นะนาฬิกา
เรียบร้อยครับผมหมดแล้ว
เอาขึ้นเอาขึ้นก่อน
ต่อเลยครับต่อเลย
แล้วก็เดี๋ยวไม้สุดท้ายถ้าว่า ลากขึ้นก็จบเลย
ไปยัง
นะอันนี้จบไปแล้วนะครับ
ตอนนี้ให้ไกลที่สุด
อ้าวเอาเลย3 2 1ต้องตีให้ไกลนะ
ไกลที่สุด
<laughs> คนละไม้นะครับ
แค่ นั่งดูเหลือ
เห็นนะ คนละไม้นะถ้าขึ้นฝั่งคือถือว่าจบเกมนะสำหรับการแข่งขันเท็กซัสมินิครั้งนี้ นะดุเดือดมาก3 ชั่วโมงกูไม่ได้กัดเลย <laughs> แล้ว3 โมงกัดไปทีนึงโอ้เกือบแล้วนะ20 นาทีสุดท้ายแล้วนะเมื่อกี้นะ บินโชว์เฉยเลยนะนักคิงก็บินโชว์อีกตัวหนึ่งนะ
ตีตั้งนาน
แต่ส่วนตัวนี่คือ ไม่โดนเลย <laughs> หมดปัญญานะ ขอโอกาสสักทีหนึ่งนะในไม้สุดท้ายนะ จะไม่ให้กูยันไม้สุดท้ายเลยเหรอวะ นะคนได้1 แต้มคือยกไปแล้วนะ1 คน ไปรอรับรางวัลแล้วนะ ดูกันนะนี่จะถึงแล้วนะเนี่ย ตอนนี้เลี้ยง โอ้มันกัดไม่ไกลนะที่เห็นกัดนี่คือกัดสักประมาณ 10-20 เมตรข้างหน้านะ เรียบร้อยนะดูแล้วน่าจะจบแล้วนะอีก5เมตร3เมตร2เมตร1เมตร หมดเวลานะครับบ่าย3 โมงนะเริ่มตั้งแต่เที่ยงนะครับ3 ชั่วโมงนะการแข่งขันมินิเท็กซัสริก นะครับก็ได้ผู้ชนะแล้ว นะนั่นก็คือ พลังใบ
พลังใบ
เ
แพ้
โอ้นะจากโต้โก
พลังใบแพ้
นะโกแรปหมาน Channel โอ้โหตอนฮุกเอ็กเป็นไง
โอ้ โห
ตอนเช้า
กัด
โคตรห
เนี่ย
กัดกัด
มาน
เป็นพระเอกเลยนะ
ตอนนี้ทีเดียว
พอลาแข่งปุ๊บทีเดียว
ทีเดียว
ไม่ได้ตัวด้วย
ไหนบอกจะละเอียดไหนบอกจะละเอียด
แห้ว
นะแล้วก็นี่นะผู้ทำสถิติสูงสุดนะวัดบ่อยที่สุดแล้วก็ไม่ได้สักตัว
มีรางวัลวัดบ่อยไหมฮะ
อันนี้รางวัลอะไรนะครับ
นึง
หกตัวไม่ได้ทั้งตัว
หกตัวโดดบินโดดบินนะ
มีรางวัลว่าวหรือเปล่าครับ
วันว่าวเหรอ
นู่นไงรางวัลว่าว
มีครั้งหน้าก็ต้องมีรางวัลว่าวนะ
ใครวัดว่าวสุดเนี่ยบ่อยสุดเนี่ย
ได้สำหรับผู้ชนะวันนี้นะครับกับโปจานหลงนี่เขาดีกีเขาเป็นแอดมินเพจของเท็กซัส
ดูเหยื่อไม่มีของดีเลย
ดูเดี๋ยวนะ นี่ให้เห็นเลยนะ
ไม่มีของดีเลย
ดูให้เห็นเลยนะว่าก็คือว่าคือมีดีที่ฝีมือ นะ
เมื่อเช้าก็พอได้ข้อมูลมาอยู่ ได้ยินเขาว่ากัดแล้วมันกัดคายใช่ป่ะ
อ๋อว่า
เราก็เลยต้อง เอาเร็วไป ก็เลยใช้เหยื่อสั้นเบ็ดเล็กเนี่ยกัดปุ๊บถึงตัว
อ๋อ ก็คือกัดแล้วไม่ต้องส่งอะไรเลยปรับเลยถึงตัวเลย
ส่งนิดเดียวแค่สายออกวัดเลย
ก็มอบรางวัลผู้ชนะนะครับ500 บาท
ครับ
ครับ
นะครับเป็นเกมแข่งขันสนุกๆนะก็คือจันหลง
ครับ
ในปีถ้าครั้งหน้าก็มาแก้ตัวกันใหม่
เทรนผมเทรนมากับมือ
แม่มือ
ไม่รู้
สิทธิ์จานโต้งสิทธิ์จานโต้ง
ก็คือ <laughs> จริงๆแล้วได้แล้วแหละแต่จานต้องสะบัดทิ้งคืออยากจะให้ลูกศิษย์มีชื่อใช่ไหม
สะบัดทิ้ง มา ใช่ เทรนมากับมือ
ฮะ
หลังไปไม่มีหารสองใช่ไหม
จริงๆไหม งั้นจริงๆไหม
หลังเลยหาสอง
สรุปโดยรวมนะครับวันนี้นะปลาช่วงเช้ากัดดีนะครับกัดดีในที่นี้นี่คือมันไม่ได้กัดแบบจัดโหดร้ายอะไรนะครับแต่ว่าขึ้นเรื่อยๆขึ้นทั่วเลยนะครับท้ายบ่อก็ขึ้นกลางบ่อหน้าบ่อก็ขึ้นนะครับแล้วก็โดนตัวแต่ละตัวนี่คือมีไซส์ นะแต่ว่าช่วงเที่ยงไปแล้วนี่คือค่อนข้างจะเงียบละ นะแล้วก็มาแข่งขันเท็กซัสกันช่วงเที่ยงนะตอนที่มันเงียบ <laughs> ท้ายก็ไม่แดก นะแล้วก็ตีหน่อยนึงเนี่ยตามเก็บนะครับสุดท้ายไม่เอานะคงต้องยอมนะพอไหลจะเสีย <laughs> นะก็จบไปสำหรับปลาช่อนบ่อนะก็ฝากกด subscribe นะโอกาสหน้าไปพบกันใหม่สวัสดีครับ